ซึ่งเมื่อหมอบอกว่าหมอไม่สามารถรักษาอาการนิ้วที่ถูกระเบิดเวอะหวะห้อยต่องแต่งของเขาออกมาได้นะครับ คนไข้คนนั้นเนี่ยก็เลยใช้อีกมือหนึ่งของตัวเองนะครับ ดึงนิ้วสองนิ้วที่มันห้อยอยู่ให้ขาดสะบั้นกันเลยท่ามกลางความอ้าปากหวอของเหล่าหมอครับเพราะว่าเขาผู้นั้นเนี่ยคือนักรบที่ไม่สามารถมีใครฆ่าเขาให้ตายได้แห่งหลากสมรภูมิครับ เรื่องราวของฮีโร่ในสงครามกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับเราก็กลับมากันอีกแล้วครับกับหนึ่งฮีโร่ที่บ้าซึ่งหลุดออกมาจากสงครามซึ่งฮีโร่คนนี้เนี่ยเขาจะทำตัวราวกับว่าร่างกายเขานะครับมันเป็นร้านอะไหล่ซ่อมโทรศัพท์เลยคือไม่ว่าเขาจะโดนยิงจะโดนทำร้ายอะไรมาเนี่ยชายคนนั้นนะครับก็จะกลับลุกขึ้นมาแล้วก็ออกเดินไปบวกศัตรูได้ต่อครับซึ่งชายผู้นี้เป็นใครกันแล้วทำไมเขาถึงได้มีชีวิตที่โหดสลัดรัสเซียขนาดนี้นะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับวีรกรรมชีวิตของ adrian carton de wiart หรือเฮียเอเดรียนนะครับ ที่ชีวิตในวัยเด็กของเฮียเอเดรียนแกเนี่ยแอดก็อยากให้เพื่อนๆนึกถึงภาพของ ลูกคนรวยที่ไม่รักดีซึ่งมีหัวกบฏคนหนึ่งนะครับด้วยความที่ว่าเฮียเอเดรียนของเรานะครับแกได้เกิดมาในครอบครัวที่เป็นชนชั้นสูงฮะมีคุณพ่อเป็นทนายมีเงินเยอะจนแบบวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยแค่แบมือแบเท้าขอตังค์พ่อแม่นะครับก็อยู่ได้แล้วฮะ หรือบางเรื่องเนี่ยก็มีข่าวลือด้วยนะว่าเฮียเอเดรียนของเรานะครับเขาได้เป็นลูกลับๆของกษัตริย์เบลเยียมฮะซึ่งถ้าเป็นจริงนะครับเฮียเอเดรียนของเราคนนี้เนี่ยก็จะดูหล่อขึ้นมากเลยนะเพราะว่าเรื่องราวในชีวิตหลังจากที่เฮียแกเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่างดูขัดอะไรกับการที่เขาเป็นคนรวยชนชั้นสูงมาตลอดเลยคือตั้งแต่ที่เฮียเอเดรียนได้เกิดขึ้นมาจนเป็นวัยรุ่นนะครับเฮียเอเดรียนของเราเนี่ยแกไม่เคยปลื้มปิติยินดีเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติหรือว่าฐานะอะไรของครอบครัวที่เขาเป็นอยู่เลยนะคือเอเดรียนเนี่ยอยากจะออกไปรบอยากจะออกไปประจนภัยอะไรเหมือนกับพวกพลเรือนทหารธรรมดามากกว่านะครับ ดังนั้นเองแต่เล็กแต่ไรมานะครับเอเดรียนเนี่ยก็เลยมักจะบอกกับคุณพ่อว่าพ่อพ่อโตแล้วอย่าลืมส่งหนูไปลงสนามรบนะซึ่งก็แน่นอนสิครับว่าเมื่อเอเดรียนได้พูดไปแบบนี้เนี่ยพ่อก็ยิ้มเล็กๆแล้วก็บอก อย่าเพ้อเจ้อนะลูกเดี๋ยวพ่อบ้องหัวแตกเลยเนี่ยพ่อสมัครที่เรียนดีๆให้ลูกแล้วเข้าไปเรียนกันแบบที่ลูกคนรวยเขาทำกันเถอะคือคุณพ่อของเอเดรียนนะครับเขาได้สมัครวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่มันชื่อดังของอังกฤษเลยเพื่อหวังว่าเฮียเอเดรียนเนี่ยพอเรียนเสร็จแล้วได้จบออกมาก็จะกลายเป็นทนายมาสร้างเงินสร้างความมั่งคั่งอะไรแบบคุณพ่อเขานะครับซึ่งมันก็แน่นอนสิว่ามันต้องไม่ถูกใจกับหนูเอเดรียนของเราอย่างมากมายเลยเพราะเอเดรียนเนี่ยเขารู้ตัวมาตั้งแต่เล็กแล้วนะครับว่าหัวเขาเนี่ยมันไม่ไปทางในวิชาการอะไรเลยแม้แต่น้อยครับหากแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดบวกตลอดนะครับก็คือคิดที่จะบวกทุกคนที่ขวางหน้านั่นแหละ นั่นแหละครับเราก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยนะถ้าหากจะบอกว่าผลการเรียนของเฮียเอเดรียนตั้งแต่ออกมาเล็กๆเนี่ยมันก็ได้ตกต่ำอย่างสุดขั้วครับคือเหมือนกับว่าการที่เขาได้เข้ามายังวิทยาลัยแห่งเนี้ยเขาจะไม่ได้อะไรกลับออกไปเลยเว้นเสียแต่คำขวัญอย่างหนึ่งที่ได้ถูกกล่าวโดยผู้ก่อตั้งของวิทยาลัยนะครับซึ่งมันจะกล่าวประมาณว่า จงอย่าเสียใจว่าชีวิตของเจ้าจะจบลงยังไงแต่จงเสียใจว่าชีวิตของเจ้าจะจบลงไปโดยที่เจ้าไม่ได้ริเริ่มทำสิ่งอะไรที่อยากทำมากกว่า นั่นแหละครับเราก็ไม่รู้ว่าเฮียเอเดรียนเนี่ยแกได้ไปรับแรงบันดาลใจอะไรมาจากคำขวัญของวิทยาลัยหรือเปล่านะแกนะครับก็เลยได้ตั้งเป้าหมายตัวเองตั้งแต่วัยรุ่นเลยว่าชีวิตนี้เนี่ยก่อนตายไปนะข้าจะต้องได้ขอไปเข้าร่วมรบสงครามสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าคำของเฮียเอเดรียนเนี่ยก็จะเป็นจริงนะครับ เพราะว่าในช่วงขณะนั้นเองก็คือปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมันก็ได้มีสงครามหนึ่งได้อุบัติขึ้นฮะที่ไอประเทศอังกฤษในวงเล็บชาติที่เฮียเอเดรียนเขาได้อยู่นี่แหละก็ไปก่อสงครามในแถบแอฟริกาใต้นะครับที่เมื่อข่าวเรื่องสงครามได้ออกมาเนี่ยเฮียเอเดรียนของเรานะครับก็ถึงกับกระยิมยิ้มย่องในใจเบาๆเลยว่าเนี่ยเนี่ยโอกาสของข้ามาถึงแล้วเอ๊ะแต่ว่าข้ายังอายุไม่ถึงนี่หว่าข้าจะทำยังไงดีล่ะเฮียเอเดรียนนะครับก็เลยได้ทำแบบที่เด็กเกเรยุคนี้ทำเลยก็คือปลอมแปลงเอกสารปลอมแปลงลายเซ็นของผู้ปกครองนะครับเพื่อให้อายุเขาเข้าถึงเกณฑ์หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาเอกสารไปยื่นเข้ากับกองทัพซึ่งด้วยความที่ยุคนั้นเป็นยุคปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆไงเขาก็คงยังไม่มีการเช็คเอกสารอะไรอย่างเป๊ะๆหรอกนั่นแหละครับทางกองทัพอังกฤษเนี่ยก็เลยได้รับเอเดรียนนะครับเข้าไปเป็นทหารเลยแล้วก็ส่งเขาไปสู้รบยังแอฟริกาโดยที่ตลอดเวลาซึ่งเขาได้ไปแอฟริกาเนี่ยคุณพ่อของเอเดรียนนะครับไม่ทราบเรื่องนี้เลยคือคุณพ่อเนี่ยคิดว่าเอเดรียนก็ยังตั้งใจเรียนจะไปเป็นทนายความอยู่ในวิทยาลัยนั่นแหละคือเด็กเกเรสมัยก่อนนี่โหสลัดมากสมัยนี้คือโดดเรียนไปเตะบอลแต่สมัยก่อนนี่คือโดดเรียนไปลงสนามรบนะครับ และก็เป็นการลงสนามรบครั้งแรกของเอเดรียนนี่แหละครับที่ก็เหมือนกับว่ามันจะไปสร้างชื่อให้เอเดรียนได้ถูกจดจำเลยนะครับก็คือเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยเอเดรียนจะถูกส่งให้ไปสอดแนมยังพื้นที่ของศัตรูนะว่าพวกศัตรูเนี่ยมันมีกองกำลังอะไรอยู่เยอะแยะหรือเปล่านะครับเอเดรียนก็เลยได้บุกกับพวกเขาไปดุมๆดุมๆที่นั่นครับแต่ด้วยความที่ว่าเขาเพิ่งมาลงสงครามครั้งแรกไงเลเวลก็ยังต่ำๆอยู่ก็มันจะไปทำอะไรฉี่ช้อไอ้ศัตรูมันรู้ตัวนั่นแหละครับศัตรูมันก็เลยได้สอยปืนไล่กลับมายังพวกเอเดรียนแบบไม่ยั้งเลยจนกระทั่งมันมีลูกตะกั่วสองนัดนะครับได้ชุบๆเข้าไปฝังที่ยังขาหนีบของเอเดรียนหนึ่งแล้วก็ตรงท้องเขาหนึ่งครับทำเอาเพื่อนๆเอเดรียนเนี่ยตกใจแล้วก็ต้องลากซากเอเดรียนเนี่ยกลับมายังค่ายเลยครับ หากแต่ว่าพอกลับมายังที่ค่ายมารักษานะครับแทนที่เอเดรียนจะบ่นปวดโอดโอยเลยแบบที่คนเขาแบบโดนยิงในสงครามบ่นกันนะครับไม่ฮะ เอเดรียนเนี่ยกลับมารายงานกับผู้บัญชาการทหารของเขาอย่างห้าวหาญเลยนะครับบอกว่าไอ้บริเวณที่ผมได้ไปสืบมาเนี่ยนะมันมีศัตรูอยู่จำนวนไม่มากครับแต่ว่าแต่ว่าผู้บัญชาการนะศัตรูพวกนี้เนี่ยมันยิงปืนแม่นมากเลยล่ะแล้วเขาก็หัวเราะขบขันชื่นชมศัตรูอะไรไปนะครับคือแบบเดี๋ยวเอเดรียนนี่แกไม่ห่วงอะไรกับบาดแผลที่เกิดขึ้นเลยเหรอแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่เขาโดนยิงเข้าซะจนจุกท้องแบบนี้นะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยบักเอเดรียนของเรานะครับก็เลยต้องถูกส่งตัวกลับไปยังอังกฤษไปพักรักษาตัวก่อนครับซึ่งมันก็เป็นเวลานั่นแหละที่คุณพ่อของเอเดรียนนะครับเพิ่งจะรู้ว่าเขาโดดเรียนไปลงสนามรบมาครับที่ถึงแม้ว่าป้าป๊าเอเดรียนจะปรี๊ดยังไงก็ตามเนี่ยแต่คุณพ่อนะครับก็เหมือนจะรู้ว่าพ่อเนี่ยไม่น่าจะสามารถห้ามลูกชายเขาไว้ได้แล้วครับก็แบบปลอมเอกสารไปลงแอฟริกาซะอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละครับในเวลาต่อมาเนี่ยป้าป้าของเอเดรียนนะครับก็เลยต้องยอมสละความฝันของตัวเองฮะแบบลูกไม่ต้องไปเป็นทนายแล้วจะไปรบอะไรในสนามรบก็เข้าไปรบตามใจที่ลูกอยากเลยจ้ะ และนั่นแหละครับชีวิตการเป็นนักรบผู้ไม่มีวันตายที่แท้ทรูของเอเดรียนนะครับมันก็ได้เริ่มขึ้นเลยคือหลังจากที่เอเดรียนได้รักษาตรงรักษาตัวอะไรเสร็จเนี่ยนะเขาก็กลับไปประจำการรบยังแอฟริกาต่อครับที่เมื่อไปถึงรอบนี้เนี่ยเอเดรียนนะครับก็สามารถได้รับการเลื่อนยศขึ้นได้อย่างรวดเร็วเลยเนื่องจากว่าความสามารถของเฮียแกนะครับมันเหมือนก็จะไปเตะตาผู้บังคับบัญชาการอะไรประมาณนั้นละมั้งนะแต่ก็หากว่ามันก็เป็นการเลื่อนขั้นที่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก่อนที่เอเดรียนเนี่ยจะถูกลดขั้นกลับมาเป็นพลทหารอย่างเดิมครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเหมือนกับตอนนั้นเอเดรียนแกจะไปมีเรื่องหัวร้อนไปท้ากับนายทหารชั้นสูงกว่านะครับว่าแบบจะไปต่อยเขาอะไรประมาณนั้นน่ะนั่นแหละครับคนในกองทัพก็เลยคิดว่าไอ้นายทหารคนนี้ยังคงวุฒิภาวะไม่ถึงก็เลยลดยศเฮียเอเดรียนลงมานะครับแล้วก็ส่งให้เขาไปทำงานอะไรกากๆอย่างตัดฟืนตัดลวดหนามของศัตรูหรือว่างานอะไรก็ตามที่ไม่ใช่การจับปืนรบนะครับซึ่งชีวิตของเอเดรียนหลังจากนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นไปอย่างไม่ค่อยน่าตื่นเต้นสักนิดนึงนะครับเพราะเหมือนกับว่าไอ้ช่วงเวลานั้นเนี่ยสงครามทุกอย่างมันจะจบลงแล้วเอเดรียนก็เลยได้ไปใช้ชีวิตสงบสงบแบบสำมะเลเทเมาเลยก็คือถ้าวันไหนเขาไม่โกงเหล้าเนี่ยเฮียแกก็ไปเข้าวงล่าสัตว์ไม่ก็เข้าวงพนันไปบ้างหลังจากนั้นก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงที่มีชื่อว่าเฟเดริกามาเรียแคโรไลน์เฮนเรียตาโรซาซาบรีนาฟรานซิสกาฟูร์เกอร์วอนบาเบนเฮาเซนนะครับที่ชื่อต่างๆที่แอดได้กล่าวมาทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ผู้หญิงหลายๆคนนะแต่ว่ามันเป็นชื่อของผู้หญิงคนเดียวนะครับโอ้ยบ้าไปแล้วเพราะว่าแม่นางผู้นี้เนี่ยเธอได้เป็นถึงคุณหญิงนะครับนั่นแหละแม่นางก็เลยมีชื่อยาวตามธรรมเนียมของคนในราชวงศ์อะไรแบบนี้ละมั้งแต่แล้วหลังจากที่เอเดรียนได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นได้เกิดขึ้นกับชีวิตเขาอีกแล้วครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองที่เราก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับถ้าเฮียเอเดรียนเนี่ยแกจะตื่นเต้นมากแล้วก็รีบกลับเข้าไปสมัครรบในสงครามเลยซึ่งครานี้เนี่ยเฮียเอเดรียนของเราก็ได้ถูกส่งตัวไปยังแอฟริกาอีกแล้วครับให้ไปทำภารกิจในการขับไล่อูฐกวดศัตรูอะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้วิธีการรบแบบนี้นะครับมันจะต้องรบแบบเป็นทีมคือขี่อูฐเรียงกันไปเป็นแผงหน้ากระดานนะหลังจากนั้นก็ไล่ต้อนศัตรูไปนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเฮียเอเดรียนของเราแกดันไปหัวร้อนหรือเก็บกดอะไรมาจากไหนนะเฮียแกนะครับก็แบบไล่กวดต้อนอูฐของเขาออกมาจนกระทั่งอูฐเฮียเนี่ยวิ่งพุ่งไปนู่นเข้าไปในสนามรบคนเดียวโดยไม่สนใจดูอูฐของเพื่อนๆเลยครับเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเฮียเอเดียนก็แบบเอเดียนเอเดียนทำอะไรนี่เราต้องมารบด้วยกันไม่ใช่การแข่งอูฐนะแต่ยังกระตะโกนไม่ทันขาดคำเลยครับเสียงโป้งปังโป้งมันก็ดังขึ้นครับแล้วเฮียเอเดรียนของเราเนี่ยก็ถึงกับตกอูฐลงมากันเลยทีเดียวก็คือกระสุนจากศัตรูนะครับมันได้ไปลั่นเข้าเอเดียนถึงสามจุดครับก็คือข้างนึงเนี่ยลั่นเข้าหูเขาแหว่งสะบั้นไปเลยส่วนลูกที่สองนะครับก็ลั่นเข้าตาซ้ายของเฮียเอเดรียนครับและลูกที่สามก็ลั่นเข้าตาซ้ายที่เดิมเหมือนกันที่ผลก็คือนั่นแหละฮะเฮียเอเดรียนของเราเนี่ยก็เลยได้สูญเสียดวงตาไปแบบฉับพลันเลยนะครับท่ามกลางความตกใจของเพื่อนๆที่ก็พยายามกระเตงร่างของเฮียเอเดรียนเนี่ยกลับมารักษาอีกแล้วครับหากแต่ว่าไอตอนที่รักษาผ่าตัดอยู่บนเตียงเนี่ยเฮียเอเดรียนเราแกพูดยังไงรู้ไหมครับคือแกบอกว่าไอประสบการณ์การรบครั้งนั้นน่ะมันเป็นการรบที่สนุกมากเลยนะคือแบบเดี๋ยวนะป๋า ป๋าเสียตาไปหนึ่งลูกหูแหว่งอีกหนึ่งข้างนะป๋าจะสนุกอะไรอย่างนั้นเหรอ ซึ่งหลังจากการรักษาดวงตาของเฮียเอเดรียนเสร็จนะครับแพทย์เนี่ยก็เหมือนกับจะแนะนำให้เฮียเอเดรียนนะครับได้เอาดวงตาแก้วซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับลูกแก้วกลมๆที่ทำหลอกๆว่าเป็นลูกตานะครับยัดเข้าไปไว้เพื่อเป็นการปกปิดความพิการทางด้านสายตาของเฮียเอเดรียนนะครับหากแต่ว่าพอใส่ไปใส่มาเข้าสนามรบเนี่ยเฮียเอเดรียนของเรานะครับก็รู้สึกว่าไอ้แก้วตาปลอมเนี่ยมันช่างเกะกะเหลือเกินครับในระหว่างนั้นเองเฮียเอเดรียนก็เลยได้ใช้สองนิ้วของตัวเองนะจกควักลูกตาแก้วของตัวเองมาแล้วจะได้เขวี้ยงทิ้งลงสนามรบเลยบอกเกะกะโอ้ยแบบนี้ข้าจะยิงศัตรูได้ถนัดยังไงหลังจากนี้เฮียแกก็พุ่งเข้าไปบวกศัตรูเลยนะครับซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะว่าไอ้การควักลูกตามาเขวี้ยงลงพื้นทิ้งแบบเนี้ยมันก็ได้สร้างความสยดสยองให้กับศัตรูของเฮียเอเดรียนในสนามรบขนาดไหนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเฮียเอเดรียนของเรานะครับก็เอาผ้าปิดตาข้างหนึ่งที่มันเหมือนกับผ้าปิดตาของโจรสลัดนะมาใส่ไว้กับเขาตลอดเลยครับทำให้เวลาที่อยู่ในกองทัพนะครับเฮียเอเดรียนของเราเนี่ยก็มักจะได้รับฉายาประมาณว่านักรบตาเดียวอะไรประมาณนี้อยู่ตลอดเลยแต่ไม่พอครับคือเหมือนกับพอรบไปในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยเฮียเอเดรียนของเรานะครับก็จะรู้สึกว่าไม่ไม่น่าตื่นเต้นเลยเว้ยเฮียเอเดรียนของเรานะครับก็เลยเดินไปหาผู้บัญชาการแล้วก็บอกให้ผู้บัญชาการเนี่ยช่วยส่งเขาไปยังสนามรบที่มันได้โหดที่สุดของสงครามโลกหน่อยเป็นไง ผู้บัญชาการเมื่อมีคนมาขอแบบนี้ถึงแม้ว่าจะงงงเออเออว่าไอ้หมอนี่มันบ้าหรือเปล่านะครับแต่ก็นั่นแหละครับเขาก็ได้ส่งให้เฮียเอเดรียนเนี่ยไปลงยังสมรภูมิที่หินดังปรารถนาเขาเลยก็คือเฮียเอเดรียนในครั้งนั้นนะครับได้ถูกส่งไปยังที่ประเทศเบลเยียมนั่นเองครับแล้วเฮียแกเนี่ยก็ไปเปิดการรบอย่างบ้าระห่ำจนกระทั่ง ป๋าเอเดรียนของเราต้องสูญเสียชิ้นส่วนของร่างกายป๋าไปอีกแล้วนะครับที่เรื่องในตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ว่าในขณะที่ป๋าแกกำลังทำการสู้รบอยู่นะครับแกก็โดนลูกกระสุนของคู่ต่อสู้เนี่ยยิงเข้าที่ข้อตะตุ่มซ้ายยิงเข้าที่กระบาลแบบเจียดสมองอีกหนึ่งนัดยิงเข้าที่ข้อมือซ้ายของแกซึ่งไอการที่กระสุนมันได้โดนยังข้อมือซ้ายของป๋าเนี่ยแหละมันก็ได้สร้างความสยองให้กับผู้คนในเวลาต่อมาเลยนะครับก็คือเหมือนกับว่าไอ้ข้อมือซ้ายที่ป๋าแกโดนยิงอยู่เนี่ยป๋าแกจะใส่นาฬิกาที่มันมีหน้าปัดเป็นกระจกอยู่เรือนหนึ่งนะครับนั่นแหละเมื่อกระสุนมันได้ไปกระทบกับนาฬิกาข้อมือของป๋าแกนะครับมันก็ไปทำให้กระจกของนาฬิกานะแตกสลายขาดบวกกับไอ้โลหะต่างๆของนาฬิกาป๋าเนี่ยแหละที่เมื่อของเหล่านั้นมันแตกพุ่งนะครับมันก็ตัดอุ้งมือป๋าเข้าขาดชั่วทำเอาป๋าเนี่ยเหลือนิ้วมือแค่สองนิ้วให้ห้อยต่องแต่งโตงเตงอยู่นะครับคือแบบนี่มันจะจังหวะซิทคอมอะไรประมาณนี้กระสุนพังกระจกหน้าจอนาฬิกาข้อมือแล้วก็พุ่งมาตัดนิ้วขาดอีกแต่แต่ว่านั่นแหละครับเรื่องที่บ้าที่สุดเนี่ยมันก็อยู่หลังจากนี้ครับคือเหมือนกับว่าในตอนนั้นพอเพื่อนๆทหารของป๋าแกเนี่ยจะได้นำตัวป๋าเอเดรียนเข้ามารักษาใช่ไหมฮะหมอเนี่ยก็พยายามจะต่อนงต่อนิ้วกับอุ้งมือของเขาละแต่แต่ว่าหมอเนี่ยก็เหมือนกับจะต่ออะไรไม่ได้ครับเฮียเอเดรียนเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นก็ตัดตัดมันทิ้งไปเลยหมอซึ่งเมื่อเฮียเอเดรียนแกพูดมาแบบนี้ผู้แพทย์ก็ถึงกับอึ้งสิครับว่าแบบทำไม่ได้ทำแบบนี้มันผิดจรรยาแพทย์นะเองเอเดรียนก็เลยตอบกับหมอไปเลยว่าจรรยาบงจรรยาบรรณแพทย์อะไรล่ะผมไม่สนหมอผมอยากให้หมอตัดสองนิ้วนี้ผมทิ้งไปไม่งั้นเนี่ยผมจะดึงนิ้วผมออกมาเลยนะที่มาพูดจบนะครับเฮียเอเดรียนเนี่ยก็เอามือข้างหนึ่งเขาที่ยังใช้การได้อยู่นะจับสองนิ้วของตัวเองที่ห้อยตองแตงอยู่นะครับหลังจากนั้นก็กระชากมันออกมาเลยครับท่ามกลางผู้แพทย์ผู้หมอที่แบบอ้าปากโวยตรงนั้นแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่มันนิ้วนะไม่ใช่แบบชิ้นส่วนในเซียงกงที่จะแบบซื้อมาเปลี่ยนใหม่ได้แต่ก็นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้เฮียเอเดรียนเนี่ยได้กลายเป็นตำนานเลยนะครับซึ่งจากการที่เขาได้หูแหว่งตาบอดนิ้วแหว่งมือขาดอะไรไปสักขนาดนี้นะครับถ้าเป็นทหารธรรมดาเนี่ยก็คงจะแบบขอเกษียณแล้วก็อยู่กินเงินบำนาญกันแบบสบายๆได้แล้วใช่ไหม หากแต่ว่าไม่ใช่สำหรับเฮียเอเดรียนของเราครับเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกใช่ไหมครับว่าไอ้เงินทองตังเติงอะไรเนี่ยเฮียเอเดรียนของเรานะครับเขาก็ไม่อยากจะได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วสิ่งที่เฮียเอเดรียนของเราได้ไขว่คว้ามาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยก็คือความตื่นเต้นของการเข้าไปรบในสงครามครับถึงแม้ว่าเขาจะต้องเข้าไปรบเพียงแค่มือเดียวที่เหลืออยู่ก็เถอะนั่นแหละครับเฮียแกก็ใช้มือเดียวเนี่ยไปจับปืนไรเฟิลนะครับยิงหรือว่าพอจะขว้างระเบิดทีเนี่ยเฮียแกก็จะใช้ปากนะครับ ดึงสลักระเบิดแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งที่เหลือนี่แหละเขวี้ยงระเบิดไปนะครับคือรบกันในสนามแบบไม่ได้สำเนียกเลยว่าตัวเองนะครับมีมืออยู่ข้างเดียวแล้วก็ไม่ได้กลัวตายกับชีวิตด้วยครับซึ่งในระหว่างที่เฮียเอเดรียนกำลังยิงสู้รบอยู่ในสนามเพาะซึ่งมันจะเป็นสนามรบที่แบบเป็นหลุมๆขุดๆลงไปซึ่งเราจะเจอได้มากในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับเฮียเอเดรียนของเราเนี่ยก็ถูกจ่อยิงเข้าที่หัวกะโหลกแบบเฉียดสมองอีกแล้วนะครับหลังจากนั้นก็โดนยิงที่แขนยิงเฉียดพุงอะไรเขาอีกแล้วนะครับแต่ถ้าว่าเฮียเอเดรียนของเราเนี่ยก็ทำตัวเหมือนกับคนเหล็กเลยครับก็คือแกเนี่ยถือปืนสู้รบในสงครามต่อไปจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันได้จบลงนะครับที่สำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะดีใจใช่ไหมเพราะแบบโลกเราไม่ได้สงบสุขอะไรขึ้นแล้วแต่แต่ว่าไม่ใช่กับเฮียเอเดรียนครับเพราะเหมือนกับว่าเฮียแกเนี่ยจะเสพติดสงครามไปแล้วนะครับนั่นแหละครับในเวลาต่อมาเฮียเอเดรียนของเรานะครับก็เลยพยายามสรรหาความวุ่นวายต่างๆของโลกที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับคือไม่ว่าตรงนั้นจะมีสงครามอะไรเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ยเฮียเอเดรียนของเรานะครับก็จะไปสิงสถิตอยู่ที่นั่นเลยฮะซึ่งสถานที่หนึ่งที่ว่ากันว่ามันได้เกิดสงครามเยอะมากในตอนนั้นเนี่ยก็คือบริเวณประเทศโปแลนด์นะครับที่ตอนนั้นก็เหมือนกับว่ามันจะมีความวุ่นวายระหว่างยูเครนยูโกสลาเวียเช็กโกสโลวาเกียแล้วก็ลิทัวเนียอะไรอยู่แถวนั้นแหละครับเฮียเอเดรียนของเราเนี่ยก็เลยเอาตัวเองไปตั้งหลักอยู่ยังโปแลนด์เลยนะครับแล้วก็ไปสู้รบกันจนแทบแบบกลายเป็นสู้รบเพื่อโปแลนด์อะไรประมาณนั้นเลย และนั่นแหละครับมันก็ได้ทำให้เฮียเอเดรียนของเราเนี่ยได้เจอกับความวิบัติมาอีกแล้วครับก็คือตอนนั้นเหมือนกับเขาต้องไปทำภารกิจอะไรสักอย่างที่ต้องใช้เครื่องบินรบใช่ไหมเสร็จแล้วเครื่องบินรบของเฮียเอเดรียนนะครับก็ถูกสอยร่วงลงมายังทะเลถึงสองครั้งด้วยนะครับที่เฮียเอเดรียนของเราเนี่ยก็ใช้มืออันด้วนๆข้างหนึ่งของเฮียแกที่เหลืออยู่นี่แหละในการจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวว่ายน้ำกลับมายังฟากฝั่งครับหนำซ้ำยังไม่พอนะรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะมีครั้งหนึ่งที่เฮียแกเครื่องบินตกและแกได้ไปเจอกับเพื่อนทหารที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนั่นนะเฮียแกนะครับก็ยังได้ไปช่วยเพื่อนทหารคนหนึ่งแล้วก็เอามือหนึ่งมือเนี่ยจ้ำอ้าวว่ายกลับมายังฝั่งนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากระเตงเพื่อนทหารมาในน้ำยังไงนะ หรือว่าจะเป็นการรบอีกครั้งหนึ่งที่เฮียเอเดรียนในรอบนี้นะครับจะต้องขึ้นไปทำภารกิจบนรถไฟที่มันวิ่งอยู่นะฮะคือให้เรานึกถึงภาพแบบหนังแอคชั่นคาวบอยเลยที่แบบมีคนถือปืนแล้ววิ่งกันยิงบนรถไฟเนี่ยแหละเพียงแค่ว่าไอ้มือที่เฮียเอเดรียนแกใช้อยู่นะแกมีมือเดียวไงก็คือถือปืนลูกโม่ไล่สอยไล่สอยไปนะครับเสร็จแล้วเฮียแกก็ฉี่เฉาะลื่นพรวดตกลงไปจากรถไฟในขณะที่รถไฟมันยังวิ่งอยู่นะครับก็คือด้วยความที่เฮียแกไม่มีมือจะมาคว้ารถไฟใช่ไหมที่เมื่อถามว่าเฮียแกตกลงไปจากขบวนรถไฟตุบแล้วเนี่ยเฮียเอเดรียนของเราทำยังไงนะครับ เฮียเอเดรียนของเราเนี่ยก็รีบลุกขึ้นมาครับหลังจากนั้นก็ใช้สองเท้าเนี่ยเต้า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 วิ่ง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 แล้วก็กระโดดขึ้นเอามือหนึ่งมือเนี่ยเกาะรถไฟแล้วก็ปีนกลับขึ้นไปบนนั้นครับคือแบบนี่เฮียแกมาจากหนังมาเวลหรือเปล่าเนี่ยหลังจากนั้นนะครับก็เอาปืนไปยิงสอยต่อสู้อยู่กับศัตรูบนรถไฟนั้นครับซึ่งหลังจากที่เฮียเอเดรียนแกได้สู้รบตบแปะกันอยู่มากมายจนกระทั่งถึงปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับเฮียเอเดรียนของเราเนี่ยก็คิดว่ามันคงจะสมควรแล้วแหละที่เขาเนี่ยจะต้องเกษียณตนเองสักทีฮะเพราะว่าโลกของเราในช่วงนี้เนี่ยมันก็ได้สงบสุขแล้วใช่ไหมครับเฮียแกเนี่ยก็เลยได้ปักหลักปักฐานตัวเองอยู่ยังโปแลนด์ประเทศที่เขาเข้ามาทำภารกิจอยู่นะครับคือเหมือนกับว่าเฮียเอเดรียนเนี่ยจะรู้สึกชื่นชอบกับประเทศนี้มากก็เลยแบบอ่ะจะใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่อย่างสงบสุขที่นี่แล้วกันซึ่ง spoil alert เราเราทุกคนที่มาจากอนาคตเนี่ยก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่า หลังจากนั้นไม่นานเมื่อในปี หนึ่งเก้าสามเก้า เนี่ยมันได้เกิดอะไรขึ้นครับก็คือมันเป็นวันที่เยอรมันได้บุกเข้ามายังโปแลนด์ทางด้านตะวันตกและโซเวียตเนี่ยก็ได้บุกเข้ามายังโปแลนด์ทางด้านตะวันออกจนทำให้มันเกิดเป็นความขัดแย้งที่ลามปามไปสู่สิ่งที่เรียกว่า สงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะครับโอ้เย่นั่นแหละครับเฮียเอเดรียนของเราที่ได้เป็นคุณลุงอายุหกสิบกว่าแขนด้วนข้างหนึ่งตาบอดข้างหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รีรอนะครับที่จะสมัครกลับเข้าไปเป็นทหารในสนามรบของสงครามโลกครั้งที่สองนี้ต่อโอ้ my god ซึ่งหน้าที่ในรอบนี้นะครับเฮียเอเดรียนเนี่ยก็ได้เป็นทหารประจำการพวกเรือบินอะไรพวกนี้นะครับ <laughs> แล้วก็โดนสอยร่วงอีกตามเคยครับไอเรื่องราวตอนนี้ก็คือพอหลังจากที่เครื่องบินของเฮียเอเดรียนได้ตกลงมาในน้ำนะครับเฮียเอเดรียนเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายไปไหนครับเพราะว่าไอ้เครื่องบินข้างบนเนี่ยมันก็ยิงกันอย่างกระหน่ำเลยแล้วบริเวณชายฝั่งที่เขาจะขึ้นไปใกล้ที่สุดนะครับมันก็มีการยิงกันกระหน่ำอยู่ด้วยไงซึ่งด้วยความที่ตอนนั้นเฮียเอเดรียนเนี่ยไม่ได้มีอาวุธอะไรติดตัวมาเลยนะครับแกก็เลยแบบถ้าขึ้นไปเนี่ยแกตายแน่ก็เลยขอลอยคออยู่ในน้ำก่อนจนกระทั่งไอ้การรบทั้งบนฟ้าและบนฟากฝั่งเนี่ยมันสงบนะครับคือแบบใช้หนึ่งแขนที่แกมีนั่นแหละตะพุยตะพุยน้ำที่ก็ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงนะครับหรือว่าจะเป็นการที่เครื่องบินตกอีกครั้งหนึ่งในเดือนเมษายนของปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับป๋าเอเดรียนของเรานะครับแกจะได้รับหน้าที่ไปทำภารกิจอะไรบางอย่างอย่างประเทศยูโกสลาเวียนะครับหากแต่ว่าเขาก็บินไปไม่ถึงครับเนื่องจากขณะที่เครื่องบินของป๋าแกกำลังบินอยู่บริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะเครื่องบินของป๋านะครับก็โดนสอยตูมร่วงลงไปก่อนครับคืนนี้แบบเครื่องบินป๋าร่วงไปสี่ลำแล้วนะที่ป๋าแกเนี่ยก็ทำดังเดิมครับก็คือใช้แขนหนึ่งแขนที่แกมีเนี่ยว่ายขึ้นฝั่งไปครับแต่แต่ว่ารอบนี้เนี่ยป๋าแกกลับไม่ได้โชคดีดังทุกครั้งครับเพราะว่าสถานที่ที่ป๋าได้ขึ้นชายฝั่งมาเนี่ยมันคือบริเวณประเทศลิเบียนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ภายใต้การควบคุมของศัตรูของประเทศป๋าอย่างอิตาลีฮะที่นั่นแหละครับป๋าเอเดรียนของเราเนี่ยก็เลยได้ถูกจับตัวแล้วก็ลากไปขังอยู่ในคุกยังเมืองฟลอเรนซ์ของอิตาลีเลยนะที่ไอ้คุกดังกล่าวที่ว่านี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับปราสาทยุคกลางโบราณนะที่ก็มีหอคอยสูงๆแล้วก็มีกำแพงหนาเตอะนะครับ คือแค่แบบคิดจะกระโดดออกไปหรือจะขุดหลุมออกเนี่ยมันก็ยากแล้วนะครับแต่แบบอย่างที่เราพอจะรู้ๆกันใช่ไหมว่าป๋าเอเดรียนของเราเนี่ยแกเป็นคนยอมคนที่ไหนล่ะครับนั่นแหละครับป๋าแกนะครับก็เลยได้รวบรวมสมัครพรรคพวกคนที่อยู่ในคุกที่แบบอยากจะหนีไปพร้อมๆกับป๋านะแบบเรามาช่วยขุดหลุมกันซึ่งตอนแรกๆเนี่ยคนก็บอกว่าแบบบ้ากำแพงหนาขนาดนี้จะไปขุดอะไรยังไงนะครับแต่แกเนี่ยก็ไปเสริมให้กำลังใจพวกนักโทษอะไรต่างๆก็แบบแล้วอยากตายตรงนี้หรือไงล่ะนั่นแหละครับนักโทษต่างๆที่อยู่ในคุกเดียวกับป๋าเนี่ยก็มาช่วยใช้พวกเครื่องมือแบบชงช้อนอะไรเงี้ยขุดขุดขุดจนกระทั่งมันเป็นหลุมกว้างไปเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับทะลุออกไปจากกำแพงปราสาทไปถึงด้านนอกได้ด้วยเวลาประมาณเจ็ดเดือนในการขุดนะครับที่เมื่อออกมาเสร็จเนี่ยป๋าแกกับพรรคพวกนะครับก็พยายามปลอมตัวเป็นคนอิตาเลียนไงเดินแบบให้เนียนๆให้ศัตรูมันจับอะไรไม่ได้แต่แบบเพื่อนๆลองนึกสภาพป๋าดูสิคือตาบอดข้างนึงแขนขาดข้างนึงหนำซ้ำยังพูดภาษาอิตาเลียนไม่ได้อีกแล้วคิดว่าพอไปเดินในตลาดเนี่ยจะไม่เป็นที่สนใจของคนหรอครับนั่นแหละครับมันก็เลยมีคนสงสัยในตัวป๋าเสร็จแล้วก็จับป๋ากลับเข้าไปในคุกอีกภายในระยะเวลาแปดวันหลังจากที่ป๋าแกได้หนีออกมาเท่านั้นนะฮะ หากแต่ว่ามันก็เป็นเพราะไอ้ความพิการของป๋าแกเนี่ยแหละครับที่ในเวลาต่อมาเนี่ยทางการอิตาลีนะครับก็เหมือนจะปล่อยตัวป๋าแกออกไปด้วยความพิการแล้วก็ได้ปล่อยให้ป๋าเนี่ยได้กลับอังกฤษมาตุภูมิของป๋าไปนะครับประมาณว่าแขนขาดแบบนี้ก็อย่ามาซ่ากลับไปอยู่บ้านไปเลี้ยงหลานอะไรกันไป นั่นแหละครับป๋าแกเนี่ยก็เลยได้ถูกส่งตัวกลับมาอยู่อังกฤษเลยที่เมื่อถึงปุ๊บนะครับป๋าแกเนี่ยก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอย่างสงบสุขใช่ไหมฮะ สุขก็บ้าแล้วครับคือพอป๋าแกได้กลับไปถึงอังกฤษนะแกก็ไปขอภาระหน้าที่เกี่ยวกับสงครามอะไรกับผู้บัญชาการจากนั้นเลยซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายที่ป๋าก็ได้ทำให้ชาวโลกได้จดจำอีกเช่นเคยนะครับก็คือเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยป๋าเอเดรียนของเรานะครับจะถูกส่งไปทำภารกิจที่ประเทศจีนแล้วครับคือไปไกลมากเลยรอบนี้ซึ่งจีนในตอนนั้นเนี่ยก็มีเฮียเหมาแห่งคอมมิวนิสต์นะครับกำลังควบคุมอยู่ซึ่งป๋าเนี่ยก็เหมือนก็จะถูกส่งตัวไปเป็นทูตทางสงครามไปเป็นทูตเจรจาอะไรแบบนั้นนะครับหากแต่ว่าในระหว่างที่เฮียเหมากำลังประกาศสุนทรพจน์เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์อยู่เนี่ยนะยังกล่าวไม่จบเลยนะครับป๋าเอเดรียนของเราเนี่ยก็ลุกขึ้นไปแล้วก็ชี้หน้าด่าประธานเหมาแบบไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมเลยนะครับด้วยความที่ป๋าแกเนี่ยลึกๆมีความไม่ชอบในคอมมิวนิสต์อยู่ส่วนตัวอยู่แล้วนะป๋าแกก็เลยด่าประธานเหมาไปแบบประธานเหมาเอ็งมันแย่คอมมิวนิสต์มันกากคอมมิวนิสต์มันเกรียนอะไรประมาณนั้นท่ามกลางความอึ้งของประชาชนชาวจีนทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมนะครับแล้วก็คิดว่าไอ้ปู่แขนด้วนคนนี้เนี่ยชีวิตมันต้องจบแน่เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับว่า พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับพวกคนที่มาเห็นต่างกับอุดมการณ์เขามากขนาดไหนครับแล้วนี่ป๋าทำอะไรป๋าแกเล่นไปชี้หน้าด่าองค์เหนือหัวเขานะครับหากแต่ว่าเรื่องที่เหลือเชื่อก็คือเหมือนกับว่าเฮียเหมาตอนนั้นแกไม่รู้จะไปอารมณ์ดีอะไรมาจากไหนนะพอหลังจากที่โดนป๋าเอเดรียนแกชี้หน้าด่าเสร็จนะครับเฮียเหมาของเราเนี่ยก็ได้หัวเราะอย่างขบขันครับฮ่าฮ่าฮ่ากลางที่ประชุมแล้วก็ปล่อยเรื่องนี้มันผ่านไปซะงั้นนะฮะ ที่เรื่องราวความป่วงของการไปประเทศจีนครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้อยู่ตอนที่ป๋าแกได้ไปทำอะไรในประเทศจีนหรอกแต่มันอยู่ตอนขากลับเนี่ยครับที่พอป๋าแกนั่งเครื่องบินกลับมาเนี่ยเครื่องบินป๋าแกนะครับก็ตกลงอีกแล้วคือแบบนี่ป๋าไปผูกดวงอะไรกับเรื่องเครื่องบินตกหรือเปล่าเนี่ยแล้วป๋าแกก็ดันไม่เป็นไรด้วยนะครับคือตลอดชีวิตของป๋าเนี่ยแกรอดมาจากการเครื่องบินตกมาแล้วถึงห้าครั้งเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคุณป๋าเอเดรียนไม่ได้กลับมาถึงยังมาตุภูมิบ้านเกิดนะครับป๋าแกเนี่ยก็ได้มาเกษียณอายุแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบจนกระทั่งป๋าแกได้จากไปด้วยอายุไขหกสิบสามปีจากโรคชรานะครับคือเป็นฮีโร่สงครามคนที่แบบมีตอนจบซึ่งสวยงามมากและนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวของฮีโร่สงครามที่ไม่มีใครสามารถฆ่าเขาตายในสนามรบได้นะครับได้แต่แบบแขนด้วนตาบอดอะไรก็เท่านั้นเองซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจฮีโร่สงครามอะไรคนอื่นต่อหรือมีเรื่องแนะนำอยากให้แอดเล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่เมนต์ด้านล่างนะครับผมหรือใครที่มี fan art ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย